ไปกินข้าว
ฝากซื้อข้าวไง
อ๋อ
หายไปไหนไม่รู้
น่าจะกำลังไป
ทุกคนคำนึงได้ปะทำไมกล้องเขาอะถึงไม่เบนไม่เบนเข้ามาฝั่งนี้วะมึงเห็นไหมว่าแสงหน้ามันไม่เข้ามา ทำไมเขาไม่หันมาฝั่งนี้วะ
เขาคิดว่าน่าจะ
ผู้บริหารมา
มีผู้บอกนิ่งนิ่ง สวัสดีค่ะขอโทษได้หนูร่วมเกินไป
ปิดไมค์ไปเถอะไม่ต้องเปิด
หนูเท่ากับฟ้า
อย่าพูด
ไอ้นู่นไงฟ้าใส่ใจปลาซิว
แต่พี่รายการคุณไม่ไหวแล้ว ทำทำใจแล้วพี่เรียกเตอร์ยิ้ม
พอพอเรากำลัง ตามองสามช่อง หัวคิดก็จะสั่งอะไร มีคำสั่งเข้าไป
อยู่คนเดียว
เอามุมนี้นะ
เนี่ยใครอยากได้อะไรเอาดิ
มุมนี้ของนี่คือมุมไหนทำได้
อยากจะรวมเงินเงิน
สวยจริงหรือเปล่า
รวม
เงิน
ฟ้ามาบิณฑบาตเอาสิ ไม่รู้เหมือนกัน
เจอเฉยอ่ะ
ดูทำหน้าดิพี่โจ
นกนกนก
นั่นหลักอาหาร
ถ่ายอยู่
ไฟฟ้าทำอย่างนี้
ร้านเปิดคนแก้วกัน
เปิดแล้ว ชนแก้วชนแก้ว
ทำอย่างนี้ไป ดีมากฟ้า มินนี่
เดี๋ยวจะสั่นแล้วขยันถาม
เราก็อยากรู้ไง
ใคร
ชืดคอมากเลยอะชืดคอ
โดนคอนโด โรงพยาบาลเรียกตัว
ขอบคุณ ทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาดู นี่เห็นไหม
โอ้เก๋มากไฟ
ไม่เอาอ่ะจะให้กูเช็คระยะรถกี่โมง
บอกว่าฉันเช็คเองได้
ฉันเช็คได้ตอนนี้ฉันรู้แล้วค่ะว่ากี่หมื่นโล
ใช่ค่ะร้านฉันขายข้าวเดี๋ยวฉันเช็คเอง
เขาหน้าตาดีมากเลยอะ
ใช่
เออเอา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 
ไม่ใช่ยินเหมือนกัน ดูซีรีส์มา
ใช่ดูนูนิวไปเพิ่งจบ
ป้ายิน
กินข้าวเสร็จแล้วครับก็รับได้เลย เค เอฟ ซี
งานที่ยูเนียนมอลล์ ชั้นหนึ่ง
ใส่บูท ตอนนี้ดาราทั่ววงการใส่บูทไปแล้ว
ป้าอธิบายหน่อยดิว่ามันต้องจ่ายเป็นรายปีใช่ไหม
ใช่
แล้วผม standby
หนูว่าหนูจะซื้อมาใส่
เท่ากับว่าเครื่อง
พอให้ฉันให้เธอพูดไหมถ้าแกไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่เรื่องงานหนักมันไม่ต้องขนาด
เครื่องมันไม่ได้ซื้อขาดใช่ไหม
มันแพง ไม่ได้ซื้อค่ะใส่รายเดือนนี่ เมียนมันก็มาใส่เฉยๆอะ
ฉันก็บอกว่าพอ
มันก็ซื้อ Apple Watch ไปสิ
มีแล้ว
มันได้ใช้อ่ะมีแล้วแล้วทำหายไปนะ
มึงนี่นะ พี่จูนในนี่อีกแล้ว เนี่ย
จะจาม
จับตาเอาคอนแทคมา
ตา
แสบตา
แต่ตาชีไม่หันมาฝั่งนี้เลยค่ะอุ้ยเขาแดดเขาแดดแล้วล่ะนี่โอ้โหสปอตไลท์ดวงเบลเลอร์
เอนจอยหล่อมาก
สปอร์ตไลเดอร์
เมื่อกี้เข้าเลย
เขาชวนคุยเก่ง
โอ้ยอย่าตัด
แล้วพี่แบ๊บไปไหน
<laughs>
ไม่ได้กินข้าวเหรอ
เออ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 
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหันมาก็จะไม่โอเคละ
ก็คลิปจากนี้ไง
คลิปจะไม่ชัดละ
พี่ก็ถ่ายสิ
ไม่ได้ค่ะบิวจะเต็มแล้ว
จะจาม เหมือนจะจามเหมือนมีอะไรเข้าจมูกเลย
ผมเนี่ยนะ ไปที่ตรงนี้ต่อ
เออวะตรงนี้เขาทำไปแล้ว
พี่แจ็คพี่แจ็คชี้นะ
ไม่ใช่เอาจอ
สัมเหมือนสัมไปแล้วนะก็ที่พี่จูนเขามาจากตรงนี้ไง สอนรามหมดแล้วหมดแล้ว
กูจะจามตอนเนี้ย
มุมเสามุมเสา
ม่วงเหยาไม่ได้เลยว่ะพี่
พี่นุชโทรศัพท์มา พี่นุชโทรศัพท์มา
จะบีบแรง
รู้สึก
อุ้ยอันนี้แอค ตอนนี้มีแต่แอคก้าที่บ้านยังไม่
อุ้ยแบตจะหมด
แอกเน่ล้างหน้าได้
ใช้เลย
แบตจะหมด
ฟ้ามีแต่แอคก้าที่อยู่ที่บ้านยังไม่ได้นี้เลย
อ๋อนั่งตามสบายเลยนะกูกินน้ำอะไร
ไอ้ฟ้า
เอ้ย
อุ้ยกินน้ำอะไรอะ
กินกาแฟ
โอเลี้ยงปะอะ
อุ้ยไม่ใช่โอ้โหอเมริกาโน่
อุ้ยพี่ปอเสิร์ฟได้เลย
ไอพรไอ้ฟ้าอ่ะโทรศัพท์มา
อ่ะโทรศัพท์มีมันเต็มป้า
เอาของกูค่ะ
แต่ไม่มาแล้ว
ป้าจูนไปไหนแล้ว
อ๋อนี่ไงมาสั่งอันนี้
หัวยังแดงอยู่เลยนะใช้สีของเราเลยวะ
ไม่ใช่เป่าผมไม่แห้ง หนังหัวหรือเปล่าพี่แดง
กี่โมงแล้วอ่ะ ก็เห็นบอกว่าเขาบอกว่าเข้าใจไม่ตรงอะไรประมาณนี้
ไอ้ฟ้าตอบพี่ไก่พรไหม ฮะ
ป้าจะใช้ฉันสลับได้ยังไง
งั้นมันก็ถ่ายฟ้าเออ
แป๊บนึงนะ
แบตจะหมดบอกหลายรอบแล้ว
อ่ะถือไป อยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้มันไม่เห็น
โอ้เห็น ปลายหน้า เออ ไปฝั่งนู้นเหรอ
ไม่
ไม่เห็นต้องไปอยู่สุดท้ายแล้วอะไม่เห็นแล้ว บอกทุกคนกัน
ทุกคนแบบนึง
ตอนนี้สัมที่มันไม่เห็น นี่ไงเห็นปะเขาเอาเข้าไป อยากกินซูชิป่ะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นอะ ซูชิโร่จองคิวละ
ก็คือ ตอนยัง
เอ้ย
เข้าไปข้างใน
ฮัลโหลค่ะ
กล้องกล้องไม่เป็นไรไม่ต้อง
เอาไซส์ใหญ่สุดประโยคมันเขาไม่รู้เขาไม่ได้ดูตารางไซส์ไม่มันไม่มีปะ
น่าจะเวที
you เอาใหญ่สุดมาเลย you เอา you เอาไซส์ก่อนใหญ่อะก่อนใหญ่สุดอะ เอาแล้วกด ก็เอา L มาสิแล้วกดได้ไหม
ผมกินข้าวเสร็จแล้วนะ
เอาเอา L มาดิ
เรียบร้อยแล้ว
เออแขนยาวเอา L มาก็ได้
อ๋อไม่ได้เสียบให้
ก็เอาสิ เดี๋ยวโอนให้
ดูแบบว่าดูนี่ เฮ้ยน้องเดียว น้องคน ทุกคนแป๊บนึงนะ
สลับกันสลับกัน
ทุกคนไม่เห็นนะ
อะไรนะพี่ฝ้าย
ไม่แน่ค่ะ
สีส้ม คือคือหน้าหน้าเซตเวทีเขายังไม่เสร็จเลยครับเราเลยไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรยังไงบ้าง
แต่กลับมาใหม่
ไม่ได้เข้าไปเซตเลย